สนับสนุนโดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับผมเต๋าเศรษฐวงศ์นะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนาม วันนี้บรรยากาศครึกครื้นมากนะฮะมีทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองของน้องหมาน้องแมวนะครับมากันเต็มไปหมดเลย เพราะว่าวันนี้เราอยู่กับทีม Pet Gene X ครับผมธนาคารสเต็มเซลล์สัตว์เลี้ยง แต่ก่อนจะไปเจอเขาเนี่ยขอทักทายกับคณะกรรมการของเราก่อนนะครับผมสวัสดีครับผอ.เติ้ลสวัสดีครับอาจารย์เอครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงครับบรรยากาศวันนี้
โอ้โหคึกคักมากนะดูแล้ว
ฮะ
คือตอนนี้ระงมเลยนะทั้งหมาทั้งแมวเต็มไปหมดเลย
อาจารย์เอเลี้ยงน้องหมาไหมครับ
เอามาด้วยค่ะวันนี้เอามาด้วยค่ะ
เอามาด้วยนะครับ พี่เติ้ลเหรอครับ
ของพี่มีหมาแต่ตอนนี้ป่วยอยู่นะคะก็เลยมาไม่ได้ส่วนน้องแมวเห็นบอกว่าวันนี้หมามา50ตัวนะแมวอย่างเราเก็บไว้อยู่บ้านดีกว่า
อ๋อ ใช่ครับแมวผม8ตัวที่บ้านก็เก็บไว้ที่บ้านเหมือนกันนะแต่ว่าวันนี้เรานะครับอยู่ที่ Pet Cinema Westview Cineplex นะครับเดี๋ยวเราไปเดินชมกันไหมครับ
เดินดูไหมคะบรรยากาศได้ค่ะ
ได้ครับผมไปครับ เดี๋ยวเราไป
ไหน
ทางนี้กันฮะ
ไปไม่ถึงอาจารย์บูธอ่ะ ขโมยอันนี้ขโมย โอ้โหจะถึงไหมเนี่ย
นี่นิลมังกรรุ่นที่ 3ถึงแล้วครับ
จะถึงบูธไหมเนี่ย
อันนี้เป็นบูธที่อธิบายว่าสเต็มเซลล์เนี่ยทำอะไรได้บ้างทำอะไรเก็บยังไงอะครับผม
อ๋อเพชรจีนเอ็ก
สวัสดีครับอาจารย์ยศครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดี
ตุลครับ
สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตมาอยู่ตรงนี้
ครับ
อาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์โอ้
จะได้พอดี balance นะครับ
คึกคักมากวันนี้
อบอุ่นมากครับ
วันนี้จัดงานยิ่งใหญ่มากครับผมนี่จัดงานนี้เพื่ออะไรครับคุณหมอครับ
ครับผม
ก็เหมือนเป็นกับเป็นการเปิดตัว PetGene X นะครับให้กับทุกคนรู้จักอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกครับผม
อ๋อ ว้าวเป็นหนึ่งในกลยุทธ์หรือเปล่าครับที่คณะกรรมการให้การบ้านมา
มันเป็นโจทย์ของเราครับ ซึ่งคณะกรรมการให้การบ้านมาว่าเราจะต้องทำยอดรายได้
ครับ
ให้สูงขึ้นอย่างน้อย 3 เท่า เราเลยจำเป็นจะต้องมีอีเวนต์ขึ้น เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ได้รู้ว่า PetGene X คืออะไร Stem Cell Banking คืออะไรเพื่อที่หวังว่าคุณพ่อคุณแม่จะให้ความสนใจ
ครับ
แล้วก็จะเป็นลูกค้าของเราในวันนี้ครับ ไฮไลท์ของเราก็คือว่าเรามีโปรโมชั่นลดราคาเป็นพิเศษสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่สนใจ นอกจากนั้นเรายังมีบริษัทพันธมิตรที่ร่วมกับเรานะครับ เช่นบริษัทผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ แจกฟรีตลอดทั้งปีครับ
รถแรกแจกแถมมากเลยนะคะเนี่ยวันนี้
<laughs> วันนี้คนลงทะเบียนมากี่คนครับเนี่ย
เยอะมาก
กว่า 50 ครอบครัวเลยครับ
50 ครอบครัว
ครอบครัวนะฮะไม่ใช่คน เพราะจะต้องมีน้องหมามีคุณพ่อคุณแม่
อีเวนต์ใหญ่มากและได้ข่าวว่ามีสัมมนาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เราเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่บางท่าน
ครับ
ยังไม่มีความรู้หรือความเข้าใจที่ชัดเจนในเรื่องของ stem cell ว่าคืออะไร เก็บแล้ว banking ของเราเอาไปทำอะไรได้บ้าง ดังนั้นในวันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมีการให้ความรู้ด้วย
ครับ
สั้นๆ เพื่อที่คุณพ่อคุณแม่จะได้พอมีไอเดียครับ
ไปด้วยกันเลยค่ะ
เชิญเลยครับเชิญครับพี่ตูนเชิญครับ
เชิญเลยครับ
ครับ
นำเลยครับนำเลยครับเชิญครับ
จากที่ในรายการเนี่ยที่อาจารย์ได้คอมมิตไว้ว่าอาจารย์จะทำให้ได้3 เท่า
ครับ
ในรายการเราจำได้ว่าพี่ทรงก็พูดเองว่ามันต่ำเกินไป
ใช่ครับ
พี่ทรงเลยว่าเป้าของคุณเนี่ยน่าจะต้องเป็น3 ล้าน
ใช่ครับ
พอได้โจทย์มาปุ๊บรู้แล้วแหละมันยาก แต่ว่าเรามีหลายอย่างที่เราทำค้างไว้อยู่ด้วยครับหนึ่งก็คือการทำ MOU กับโรงพยาบาล เราทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม
นอกจากนั้นเราก็ยังมี partner กับพันธมิตรอื่นๆครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้รับความสนับสนุนจาก partner ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสัตว์ ฟาร์มสัตว์เลี้ยงต่างๆ เราขาย direct ตรงกับเจ้าของ รวมถึง partner อื่นๆ ร่วมด้วยครับ
ก็จากระยะเวลาประมาณ 2 เดือนครึ่ง
ครับ
ตอนนี้ยอดของเราก็เติบโตขึ้นจาก 300,000 เนี่ยก็ได้ที่ 2.5 ล้านครับผม
เท่าที่ดูก็คือมี MOU กับโรงพยาบาลต่างๆเหล่านี้แล้วช่วงของการที่โรงพยาบาลไปสื่อสารกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
ครับผม
อาจารย์ใช้วิธีการยังไงฮะที่แมสเสจเหล่านี้จะส่งและถึงตรงกับผู้ที่เป็นพ่อแม่น้องหมาน้องแมวจริงๆนะ
ตอนนี้เรามีหลายช่องทางครับ ช่องทางที่ 1 เราไม่ได้มีแค่กับ partner ของเราที่ MOU เท่านั้น เรายังไปจัดกิจกรรมร่วมกับเขาครับ ในการที่จะเชิญคุณพ่อคุณแม่น้องหมา ที่เป็น target ของแต่ละโรงพยาบาลให้มา และทีมเราไปให้ความรู้ดังนั้นทั้งคุณหมอก็ได้ข้อมูลจากเรา ทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ความรู้จากเรา แล้วมีโอกาสไป training ให้กับเขาด้วย นอกจากนั้นเราก็ยังมีสื่ออื่นๆครับออกทางเว็บไซต์ ออกทาง Facebook Instagram ในการให้ข้อมูลกับคุณพ่อคุณแม่น้องหมาด้วย
อ๋อก็แสดงว่ามีการสื่อสารกับทั้งคุณหมอแล้วก็ลูกค้าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ไปทั้งสองทางพร้อมๆกันครับ
อ่า ครับผม
แต่ท้ายที่สุดลูกค้าจะสนใจหรือไม่สนใจอยู่ที่ความน่าเชื่อถือของอาจารย์ด้วย
ถูกต้องครับ
อาจารย์มีการสร้างความน่าเชื่อถืออย่างไรบ้างคะอาจารย์
หนึ่งเราจะต้องให้ข้อมูลหรือ fact ที่ความเป็นจริงที่เกี่ยวข้องกับสเต็มเซลล์ก่อนว่าใช้ทำอะไรได้บ้าง 2. ให้ข้อมูลว่าโรคเขาไปใช้ในการรักษาอะไรได้บ้าง โดยหลักฐานทางด้านวิชาการ 3. ที่สำคัญที่สุดคืออยู่ที่ระหว่างที่เรากำลังพัฒนาก็คือการรักษาเคสจริง ๆ เพื่อให้ได้ผลที่ออกมาเนี่ยเป็นตัวยืนยันครับว่าด้วยวิธีการของเราในการเก็บสเต็มเซลล์และรักษาได้ด้วยครบวงจรทั้งหมดครับเราก็ได้มีการทำงานร่วมมือกับท่านอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้เรามีข้อมูลทางด้านการรักษาเพื่อสามารถพิสูจน์ได้จริงว่าสเต็มเซลล์จากที่เราเก็บจาก banking ของเรา สามารถเอามาแล้วใช้รักษาได้จริงในเคสในประเทศไทยของเราเองครับ
ก็คือนอกเหนือจากสื่อสารทั่วไปก็ยกเคสต่างๆเข้ามาถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ในกิจกรรมทุกอย่างที่อาจารย์ทำมาเขาดิวซื้อผลิตภัณฑ์หรือซื้อบริการของอาจารย์เนี่ย
ครับ ครับ
มีสัดส่วนประมาณเท่าไหร่คะ
คือจากยอดนะครับ 31 เคสที่จากใน 2 เดือนที่ผ่านมา ก็คือ 20 เคสมาจากโรงพยาบาล แล้วก็อีก 11 เคสเนี่ยก็คือเป็นเคสที่ เรามีการสื่อสารกับลูกค้าโดยตรง ก็ได้รับผลตอบรับได้ดีลได้ยอดขายเนี่ยตามที่คาดหวังไว้ โมเดลคือ B2B2C 20 เคสที่ได้มาคือ B2B2C
ก็คือไปร่วมกับโรงพยาบาล MOU ในการให้ความรู้
ร่วมโรงพยาบาลใช่
ครับ
แล้วก็ปิดการขาย
ถูกต้อง
แล้วอย่างตอนนี้ของคุณหมอค่ะ มันก็จะแบ่งเป็น2กลุ่มเนาะคุณแม่กลุ่มที่ซื้อเผื่ออนาคต
ครับ
ลูกยังแข็งแรงอยู่กับคุณแม่กลุ่มที่ซื้อเพื่อที่อยากจะใช้รักษาแล้ว
ครับ
กลุ่มไหนเยอะกว่ากันคะ
ณตอนนี้นะครับ โดยส่วนใหญ่เป็นยังไม่เกิดอาการโรคหรือเกิดอาการโรคในระยะแรกถูกต้อง
ซื้อเพื่ออนาคต จากข้อมูลตรงนี้ค่ะคุณหมอพอจะได้ brand positioning หรือ key message ของแบรนด์ไหมคะว่าเพชรจีน X จะมีภาพจำในใจลูกค้ายังไง
เพชร GX ก็จะทำหน้าที่เป็นเหมือนหลักประกันสุขภาพที่ทำให้พ่อแม่เนี่ยอุ่นใจ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตเนี่ยเขามีอย่างน้อยมีเพชรจีนเอ็กซ์ที่ช่วยยืนอยู่เคียงข้างเขา
แล้วอยากรู้ค่ะว่าอย่างเงี้ย pain point ที่ลูกค้าไม่ซื้อคุณหมอจะสร้างอะไรที่ทำให้ลูกค้าคุณหมอเนี่ยกลุ่มที่จะซื้ออนาคตนะเชื่อมั่นในแบรนด์คุณหมอและตัดสินใจซื้อโดยที่ไม่ลังเลใจเลยค่ะ
ถ้าในมุมมองผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของความมั่นใจในเทคโนโลยีใหม่ซึ่งคุณพ่อคุณแม่หลายท่านเวลาที่จะลองสิ่งใหม่เขาจะยังไม่มั่นใจเพราะยังไม่มีใครใช้ให้เห็นอย่างชัดเจนอยู่ที่ว่าตลอดระยะเวลานับจากนี้เราจะต้องพิสูจน์ให้เห็นจากผลการศึกษาจากรายงานจากผลการประกวดที่เราทำทั้งหมดมาประกอบกันเพื่อที่ให้ได้รับความมั่นใจและไว้วางใจจากลูกค้าของเรามากขึ้นครับนอกเหนือจากตรงนี้แล้วเมื่อเราได้รับความเชื่อมั่นตรงนั้นแน่นอนว่า กำลังเสริมของเราไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Marketing ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Sales Support ตรงนี้เนี่ยก็จะต้องเข้มข้นเมื่อทุกอย่างมาประกอบกันเนี่ยในระยะเวลาอันใกล้ 2-3 เดือนเราน่าจะไปถึงเป้าทะลุยอดที่เราตั้งใจไว้และที่เราคาดไว้อย่างแน่นอนครับ
เท่านี้ตอนที่ดูเนี่ยยอดที่บอกว่าจาก 300,000 มาเป็น3 ล้านที่พูดในรายการของที่พี่ทรงว่าไว้เนี่ย
ครับ ครับ
คือยอด3 ล้านเนี่ยณเวลานี้ดูแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เป้าที่จะ challenge ละ
ครับ
วันนี้ เพชรจีนเอ็ก กะจะให้ตัวเลขพี่ กี่เท่า
โอ้ย
ข้อจำกัดมีไว้เพื่อเบรกคนจะโตมันต้องข้ามอุปสรรคเหล่านี้ให้ได้คุณหมอคิดว่าไกลสุดได้เท่าไหร่คุณหมอ
ถ้าพูดตรงๆตอนนั้นน่ะถือว่า challenge มากเพราะว่าจากที่เราเริ่มต้นแค่300,000แล้วเรามองว่า3เท่าสำหรับเราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ใหม่และยากแล้วแต่ว่าจากการที่เราได้ วางแผนกลยุทธ์ทางการตลาดมาตลอดผมมั่นใจว่าเราน่าจะไปได้ ถ้างั้นเป้าผมคือจะขึ้นไปที่20เท่า
เอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรามีการเปลี่ยนเป้าแล้ว จากที่ทำได้ 10 เท่า ถือว่าเป็น commitment เลยนะครับ
ครับ
งั้นเราจะรอดูนะ 20 เท่า ถ้าทำได้ โอกาสเป็นแชมป์น่าจะไม่ไกลนะ เราไม่ใช่ challenge คุณหมอโดยที่ไม่มีตัวช่วยนะวันนี้กรรมการได้เตรียม
ครับ
big surprise ไว้ให้คุณหมอ ซึ่งถ้าคุณหมอปิดดีลนี้ได้ เป้าคุณหมอจะเติบโตขึ้นอย่างแน่นอน เดี๋ยวเรามี challenge ให้คุณหมอในการที่จะคุยกับดีลวันนี้ค่ะ
ได้ครับ
Big Surprise จากรายการมาแล้วครับ ทีมเพชรจิน X จะปิดดีลธุรกิจแบบสดๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ได้หรือไม่ ติดตามให้กำลังใจไปพร้อมกัน อีกสักครู่